เปิดประวัติผู้นำเจนใหม่ตระกูลชิดชอบรุ่นที่ 3 ที่วันนี้ค่ะกลายเป็นรัฐมนตรีรุ่นใหม่ที่น่าจับตาในโลกดิจิตอลของไทย และนี่ค่ะคือไชยชนกชิดชอบ หรือว่านกลูกชายคนโตของคุณเนวินชิดชอบ โดยประวัติแล้วค่ะเกิดวันที่ 14 กรกฎาคม 2533 และปัจจุบันค่ะอายุ 35 ปี เส้นทางของไชยชนกค่ะ ตอนอายุ 8 ขวบถูกส่งไปเรียนที่อังกฤษ ซึ่งก็อยู่ยาวนานถึง 17 ปีค่ะ จนจบการศึกษา high school ด้านเศรษฐศาสตร์การเงินมหาวิทยาลัยในกรุงลอนดอน หลังจากนั้นค่ะก็กลับมาที่ไทยกลับมาช่วยดูแลทีมฟุตบอล และสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตในฐานะรองผู้อำนวยการสายงานด้านการตลาดและการสื่อสาร แล้วที่เซอร์ไพรส์ทุกคนค่ะ คือการก้าวกระโดดจากสนามฟุตบอล สนามแข่งรถมาสู่โลกของเกม โดยไชยชนกค่ะจัดตั้งทีมอีสปอร์ตโดยได้นำทีมอีสปอร์ตของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะคว้าแชมป์ประเทศไทย พร้อมเปิดเพลเทอร์อารีนาค่ะให้เยาวชนได้ฝึกฝัน และเมื่อครั้งหนึ่งค่ะไชยชนกเองก็เคยสมัครเป็นทหารเกณฑ์ที่สวนกระแสเพราะว่าหลายคนค่ะกลัวสุดๆ คือการไปใช้ชีวิตในกรมทหาร จากนั้นเองค่ะก็ได้เดินเส้นทางสู่การเมือง โดยปี 2566 ค่ะไชยชนกลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภายใต้พรรคภูมิใจไทยจังหวัดบุรีรัมย์เขต 2 และได้รับการเลือกตั้งเป็นสมัยแรกค่ะ แล้วล่าสุดนี้ค่ะในวันที่ 19 กันยายน 2568 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ภายใต้คณะรัฐมนตรีอนุทินที่จะทำให้คนไทยค่ะเข้าถึงเทคโนโลยีและสร้างโอกาสใหม่สำหรับเยาวชน